สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้ครับ หลังจากที่ปั่นนาแล้วเนาะ มาหาเหยื่อแล้วก็เตรียมตัวสิใส่เบ็ดแล้วครับ หาเห็นหม่องเห็นบ่อนแล้ว ทำเลเหมาะแฮงครับ เป็นโซนที่เขาเฮ็ดนาปังแล้วเขาก็เกี่ยวออกหมดแล้วก็ปั่นเฟืองให้มันนอนลงครับ เป็นบางเจ้า บางเจ้าก็บ่ทันได้ปั่น นี่ครับ ทำเลครับ เป็นป่าเฟืองเขานาปังครับ เขาเกี่ยวแล้ว มื้อนี้มากับพ่อใหญ่ข้างเฮือนนั่นครับ ไปนำกันกับเพิ่น พอดีมันมาไกลบ้านเนี่ย บ่มีหมู่ก็เลยชวนเพิ่นมา พุ้นครับ เพิ่นยืนเตรียมใส่ละพุ้น แบ่งเบ็ดให้เพิ่นใส่นำกัน แต่ว่าก็อันนี้นำกันล่ะครับเนี่ย อันนี้ หม่องนั้นเป็นข้าวเขาหว่านใหม่ครับ กำลังขึ้น ขึ้นได้น่าจะ 2-3 เดือนแล้วแหละ 2 เดือนแล้ว เสียงปลาบ่อนอยู่ สุดยอดเลยครับ ปุปะปุปะอยู่ ตามป่าเฟืองป่าหยังนี่ครับนี่ เนี่ย บ่อนนี่เห็นเลยครับ บุบะบุบะอยู่ โซนนี้ก็เป็นโซนทามนะครับ นาทาม โซนนาทามหนองแหวน นั่นนะครับ หนองแหวนก็คือนี่ครับนี่ หกๆ นี่ ช่วงนี้ก็ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เพิ่นมาเลี้ยงงัวเพิ่นก็เลี้ยงควายเพิ่นก็ไล่กลับเฮือนนะครับ สวนทางกันมาหม่องหนึ่ง นี่ครับ นั่นก็คือหนองแหวนครับ หกแฮง ตั้งแต่ได้ใส่เบ็ดมานี่เพิ่งได้มาใส่ไม้นี่ครั้งแรกครับ หนองแหวน ไม้หนองแหวนนี่ครั้งแรก บ่เคยมาใส่ทางนี้จักเทื่อ ลองพาพ่อใหญ่เพิ่นมาเบิ่งครับ โอ้ ปลาขึ้น ผู้เข้ามาแต่ไฮ่แต่นาครับ เนี่ย มาแต่ไฮ่แต่นา ช่วงนี้ก็คือ เขาเจ้าก็คือเร่งเกี่ยวข้าวครับ เพราะว่าน้ำมันหนุนขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ หลังจากที่ฝนตกต่อเนื่องกันมาหลายมื้อเนาะ นี่ครับ จะได้เตรียมตัวใส่เบ็ดแล้วครับ แต่ช่วงใส่กับช่วงยามอาจสิบ่ได้ถ่ายปานใดเด้อครับ เพราะว่ามันบ่สะดวกไหม เพราะว่าย้านโทรศัพท์หลุดตกน้ำนำ บรรยากาศมื้อนี้ก็ฮ้อนครับ มื้ออื่นก็มีภารกิจอีกครับ ตามวิถีชนบทเนี่ยนะครับ อยู่หากินหาอยาก หยุดงานเสาร์อาทิตย์มากะ มาไฮ่มานา ค่ำมากะ หาใส่เบ็ด หายามอง หาอยู่หากินตามประสาล่ะครับ วิถีชนบทบ้านเฮา นี่ก็เป็นรถ ซาเล้งพ่วงของพ่อใหญ่แหละครับ รถพอบอเอาไปเกี่ยวหญ้าบ่ว่างก็เลยบ่ได้เอามา นี่ครับ สัมภาระก็จะมีเบ็ด มื้อนี้ลืมบอกครับมื้อนี้เบ็ด80หลังครับ เบ็ด80หลัง เบ็ด80หลังแล้วก็ เหยื่อไส้เดือนครับ คือเก่านั่นแหละครับเหยื่ออื่นผมบ่ค่อยถนัด ไส้เดือนครับไส้เดือน เสียงปลาบอนครับ ปกเลย พ่อใหญ่เพิ่นเริ่มลงมือแล้วครับเนี่ย โอ้ปลา พุ่น แล่นไล่กันอยู่น้ำปลาเฟืองครับปลาตอเฟือง โอ้สุดยอดเนี่ย ถือว่ามาถึกหมายอยู่ครับ เดี๋ยวลงมือใส่เบ็ดก่อนนะครับค่ำละครับผมส่ำนี้ละครับเดี๋ยวสิ ค่ำมืด ขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับ
สวัสดีครับ พ้อกันมื้อนี้วันที่1ตุลาคมครับ2516มากู้เบ็ดนำกันครับบัดนี้ ปลาหลายครับแต่มันบ่ค่อยกินเบ็ด มันเดือนแจ้งแฮงครับเมื่อคืนนี้ ได้ประมาณโลกว่านี่ครับเมื่อคืนเบ็ด80หลัง ปลาค่อตัวงามๆปลาดุกตัวงามขะกันครับเมื่อคืน บรรยากาศยามเช้าครับ ของทุ่งนาทามครับ บ้านจานตำบลทับใหญ่ครับ ปลาครับเบิ่งปลาในน้ำนี่ครับ โบ๊ะปะโบ๊ะปะอยู่ วินาทีละโตเลยก็ว่าได้ครับหลายแฮง เนี่ย แต่ว่าปลาค่อรุ่นประมาณ2นิ้วนะครับประมาณ ปลาใส่แบบใส่ตากแดดนะครับใส่ตากแดดทอดนะครับ นั่นพ่อใหญ่เพิ่นมาก่อนเพิ่นก็ยามไปแล้วครับนั่น เพิ่นกู้เพิ่นได้ปลาค่อไปตัวหนึ่งกับ ปลาเข็งตัวหนึ่งเพิ่นนะ เพิ่นตื่นแต่เช้าครับ เพิ่นเลยให้เพิ่นมาเบิ่งก่อน ผมก็ตามออกมา ไปก็ไว้แบ่งกันกินคือเก่าล่ะครับ เพราะว่าเป็นญาติพี่น้องกัน แต่เพิ่นบ่มีเบ็ดมานี่ก็เลยได้ชวนเพิ่นมา ยายเพิ่นก็สิได้มีปลาป่น ปลาแกง ปลาปิ้งไว้ถ้ากินกับข้าวกับหยังนำนะครับ ก็เป็นการแบ่งจัดสรรปันส่วนนำกันนั่นล่ะ เบ็ดก็เบ็ดผม แต่ว่าหากินนำกัน หาซอยกัน ยามมีก็แบ่ง ยามบ่ได้ก็อาศัยไผพึ่งกันตลอดครับ หว่านปุ๋ยหว่านหยังนี่ก็ได้ซอยกันกับเพิ่นตลอดครับ ปลามีทุกงานเลยครับเนี่ย ฟังผมบ่อยากรู้ว่าหน้าเดือนมืดน่าจะกินดีอยู่ คิดว่าเด้ เดี๋ยวไปเบิ่งเบ็ดจัก พาเบิ่งเบ็ดจักสองสามหลังกันครับ จะได้กู้คนละทางมาพ้อกันกับเพิ่นอยู่ฝั่งถนนนี่ครับ เพิ่นกู้เข้าไปข้างใน ผมก็สิไปกู้ต้นทางตรงนี้ ปลายามคืนนี่ โอ้ บ่อนหลายคักครับ บุกบักบุกบักอยู่ ปลาเป็นลูกคอกก็หลายหมู่อยู่ แต่ว่ากินเบ็ดห่างๆครับ มันก็เป็นตาลุ้นอยู่พุ้นล่ะ อยู่ในติดฮูหนองแหวนพุ้นล่ะครับ ตัวนั้น โอ้ ปลาดุกใหญ่หลายตัวครับ เมื่อคืนได้สามสี่ตัว ตัวงามๆ หลายตัวอยู่ ปลาค่อตัวงามส่ำไข่เป็ดเนี่ยประมาณนี้ ได้สองตัวครับเมื่อคืน ส่วนมากจะติดอยู่เลาะๆหนองครับ ส่วนมากปลาที่ออกมานอกๆนี่จะเป็นปลารุ่นประมาณ 2 นิ้วครับ มันจะหาวแฮง บ่อนบุกบักบุกบักอยู่ นี่ครับ ทำเลก็เหมาะอยู่เด้ครับ เป็นตาใส่เบ็ดจนเนี่ย นั่นแนมไปก็บ่อนอยู่นำป่าเฟืองนะครับ จะดูดอกน้ำอีกจักหน่อยนะ รถมาปั่นนี่ โอ้ย ย่างนำก้นได้เลยครับเนี่ย จะเอารถมาปั่นหรือว่ามาไถก็ได้ แต่น้ำต้องน้อยกว่านี้จักนิดนึง หาแนวมาคุบนำนี่ ตะเว็นขึ้นแล้วครับ บรรยากาศเช้าๆของบ้านเฮาครับ หาอยู่หากินตามประสา มื้อนี้เปลี่ยนแผน พ่อลาวบอกให้ไปปั่นนาที่เกี่ยวข้าวไปเมื่อวานเมื่อก่อนนะครับ ที่ว่าเกี่ยวข้าวเหนียวริมกุดนะครับ ลาวว่าไปปั่นเฟืองไว้เลยมื้อนี้ลาวว่า เพราะว่ามันน้ำพอดีพอดี บ่หลายแฮง แต่ว่านาประมาณไร่กว่าๆนี่แหละครับ ก็สิไปหาน้ำมันแล้วก็มาเปลี่ยน ตัวนั้นเพิ่นว่าให้น้ำมันบกลงอีกก่อน เพิ่นว่ามันหนักรถ เปลืองน้ำมัน น้ำมันหลายโพด มันแล่นยาก แล้วก็ย้านมันติดหล่มนำ บ่มีรถไปลากขึ้นมันก็ยากอีก โอ้ยครับ พี่น้อง สวบบ่ติด นี่ครับเบ็ด นี่ครับ สวบบ่ติด ฮอยเกี่ยวหญ้าอยู่ครับนี่ ฮอยเกี่ยวหญ้าอยู่ แต่ว่าบ่เข้าปากปลา เดี๋ยวไปเบิ่งอีกสองหลังครับ โน่นนั่น ใส่ในไอ้หนองหลังหนึ่ง โอ้ย บ่ติดดอกครับ ในหนอง หมู่นี้เขาจะจกเป็นสระไว้ครับ เวลาน้ำบกแห้งปลาจะมาโฮมกันอยู่นี่แหละนี่ บัวแดงกำลังออกดอกอย่างงามเลย กับบัวหลวง บัวโป่งบ้านเฮาเนาะ บัวใหญ่ ปลาหลายซุปีครับหนองนี่ มันหก บุบะบุบะ มีฮอยเพิ่นใส่เบ็ดกบนำครับนี่ เนี่ย มีฮอยเขาเจ้าใส่เบ็ดกบ ใหม่ๆ มีฮอยตีนกบอยู่ครับนั่น แสดงว่าหลังนี้นะ น่าจะติด หลังนี้น่าจะได้ นี่อ้อมหนองเลยครับ ฮอยใส่เบ็ดกบ โอ้ หลังนี้ก็ มื้อนี้ก็ว่าสิใส่มาฮอดครับ เบ็ดเบิดก่อนครับ สิใส่เป็นนำฝั่งนี่ครับ เป็นแปนนี่ ปลาบ่อนเต็มอยู่ พุ้น เสียงบุกบอกบุกบอกอยู่ในป่าผืนครับ คืนว่าแม่นเป็นโลใหญ่เลยแล้ว บอมบักอย่างแฮงครับ อยู่ในป่าผือนี่แหม โอ้ ซ่างบ่มาออกมากินเบ็ดเนี่ย แต่ว่าจักหน่อยเนี่ยมีคนมาใส่แซ่ครับ ใส่แซ่เหยื่อปู เนี่ย เป็นหม่องเขาอันหวังเลยครับนี่ ปลาข่อ ใส่แบบบ่ให้ไผอันนี้เลยครับ จองเป็นแบบถาวรเลย โอ้ ปลาดุกขึ้น งามแฮงนี่เลย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนนะครับ สายละ ช่วงนี้ก็ประมาณ 6 โมงครับ ตอนนี้ออกมา 6 โมง ท้องฟ้าก็เปิดโล่ง โอ้ มีรุ้งด้วย โอ้ รุ้งสวยงามมากเลย เห็นไหมครับพี่น้อง มันน่าจะมีฝนตกหรือเปล่า ทำไมมีรุ้ง คือมีรุ้งเนาะพี่น้อง แต่บ่มีฝนตก โอ้ มีฝนตกแต่มีรุ้ง โอ้ แต่ว่าเมฆมันดำๆ อยู่ แต่ว่าน่าจะตก นี่ครับบรรยากาศ เมฆ น่าจะมีฝนอาจจะไม่มามื้อแลงก็เป็นไปได้ครับ ของเดือนใหม่ เพราะเดือนตุลาเนี่ยมันปกติก็เริ่มเป็นเดือนที่ทิ้งช่วงแล้ว ทิ้งฤดูแล้วเนาะ จะเข้าหน้าหนาวแล้วประมาณกลางๆ เดือนนี่แหละ ลมไม่ว่อยฮวงข้าว กข 15 กำลังสิเป็นแบบเกสรนะ ขาวๆ นะครับ ช่วงนั้น ใส่เบ็ดม่วนช่วงนั้นสั่นละ ตะเว็นก็ขึ้นแล้วครับ นี่ตะเว็นจ้าแล้ว แสงตะเว็นจ้า แสงแรกของวันครับ วันที่ 1 ตุลาคม 2566 ครับ ขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนครับ เพื่อจะได้ไปเบิ่งเพิ่นนำทางบน นี่ครับ นี่เบ็ดนี่ หลังนี้ก็น่าจะ <coughs> สวบแล้วบ่ติดกับเสือกหอยเลย พวกเขาเจ้าใส่เบ็ดกบนี่ครับเนี่ย เห็นขี่อยู่เบิดคืนเลยครับเนี่ย 4-5 ทุ่ม เมื่อคืนกลับประมาณเกือบ 5 ทุ่มครับ ส่ำนี้แล้วครับ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ติดตามรับชมรับเบิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ด สิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ออกมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ สวัสดีครับ